และความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทางนานของ3มเกลือเบอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเ e อร์แพนเบอร์แพนกระตุสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับผมมาบนภูเขาสูงนะครับและก็ติดห้วยนะครับติดป่าเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่หมู่สี่ครับบ้านกลุงชิงตำบลน,นพิตาําอำเภอ,อนพิตาําจังหวัดนครศรีธรรมราช พื้นที่แห่งนี้ครับถือได้ว่าขนาดนี้นะครับถ่ายอยู่เนี่ยนะครับก็มีความเรียกว่ามีความชื้นแล้วก็มีฝนตกด้วยประปรายที่สําคัญครับอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับมากมายในเขาเรียกว่าเป็นป่าโดยรอบก็ว่าได้ที่สําคัญเจ้าของสวนแห่งนี้ครับใช้เคมีในการบํารุงดูแลรักษาต้นทุเรียนนะครับอายุ10ปีพันหมอนทองนะครับจำนวนทั้ง80ต้นด้วยกันพื้นที่ประมาณ4ไร่เนี่ยเขาใช้เคมีมาอย่างหนักครับตั้งแต่เริ่มต้น และปีที่ทุเรียนอายุ7ปีครับเขาได้ผลผลิตมานะครับเพราะว่าใช้เคมีเต็มที่80ต้นได้มา800,000เพราะหลังจากนั้นมาครับใช้เคมีเหมือนเดิมทําเหมือนเดิมทุกอย่างลงมาเหลือ4 0 0 0 0นและพอปีถัดมาอีกครับทุเรียนประมาณอายุ8ปดเปีเนี่แหละครับลงมานะครับเรียกว่ามีเงินจ่ายเฉพาะค่ายาราเท่านั้นคือปรากฏว่าเป็นทั้งราสีชมพูนะครับไฟท็อปนะครับ โรคเน่าคอดินลงจนต้นโทมแล้วก็ตายไปเป็นจำนวนเกือบสิบต้นที่สำคัญครับกว่าจะมาเจอที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แล้วเขาภูมิใจครับว่าขนาดนี้เขาใช้เฉพาะ3มเกลือบำรุงดูแลรักษาบอกข่าวดีนะครับว่าบำรุงรักษาแล้วขนาดนี้กะด้วยสายตาเจ้าของสวนบอกว่า3มตันเห็นเห็นเป็นอย่างไรมาพบกับที่ปรึกษาและผู้เป็นเจ้าของสวนครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ ทั้งสองท่านนะครับท่านแรกนั่นก็เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์มีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับท่านครับครับสวัสดีครับผมนายเทียพงแกวพุธเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับโอ้โหและอีกท่านหนึ่งเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับครับสวัสดีครับผมนายกมนา์แดงเบียนครับชื่อเล่นครับชื่อท่าครับโอ้ชื่อทันนะครับนี่ยังทันนะครับที่มาแก้ไขสวนของเราบางคนเนี่ยไม่ทันเนี่ยไปหมดแล้วผมถามที่ปรึกษาก่อนทําไมถึงได้มาเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่ทันครับ อ๋อครับเดิมทีผมเข้ามาดูสวนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับสวนเขาประสบปัญหานะครับราเสียมพูโรคทูเดียนเน่าคอดินรุมเร้าครับอาจารย์ครับครับรุมเร้าแล้วก็ผลผลิตก็พูดได้ว่าขาดทุนครับขาดทุนครับแล้วก็ผมเลยแนะนำผลิตภัณฑ์ทั้งเป็นสารเกลือโพเนเข้ามานะครับเข้ามาแบบ บำรุงต้นไปด้วยแล้วก็เอาเอาเอาผลผลิตไปด้วยครับครับครับพี่ทันครับพี่ทันเนี่ยบอกว่าตามที่ท่านที่ปรึกษาบอกคือพี่ทันเนี่ยใช้เคมีมาโดยตลอดเคมีนี่ใช้อย่างเดียวเลยเหรอครับอย่างหนักเลยตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมาเลยอ่าครับตอนที่ผมพูดไปตอนต้นน่นแะพี่ทันเล่าให้ผมฟังสิครับว่าผลผลิตอะปีแรกที่ใช้เคมีน่ะมันดียังไงาวมันเด่นตา ไวเห็นทันตาทันใจก็หมายความว่าไอ้แปต้นของเราเนี่ยให้ผลผลิตมาเป็นที่น่าพอใจเราได้มาตอนนั้นได้เงินมาแปดแสนแปดแสนพอปีที่สองที่ใช้เคมีอีกนะครับตอนนั้นเราทุเรียนประมาณ8ปีแล้วเนาะแปดปีเราใช้เหมือนเดิมเหมือนเดิมผลผลิตมาสี่แสนสี่แสนยิ่งใช้ยิ่งสุดยิ่งใช้มากยิ่งผลผลิตลดลดเคมีพอปีที่สามที่ ป่าหมายว่าต้นทุเรียนอายุ9ปีถูกไหมฮะ,ะประมาณ9ปีตอนนั้นอะ่ะเราก็ใช้เหมือนเดิมอีกแต่หนักกว่าเดิมเพราะต้นมันใหญ่ขึ้นอปกติต้นทุนก็สูงขึ้นทางด้านเคมีได้เงินมาเท่าไหร่มันประมาณสามสี่หมื่นตั้งต่ขายยาลาโอ้ท่าเดียวรับครับแปดแสนลงมาเหลือสี่แสนได้มาสามหมื่นเป็นเฉพาะขายาลาค่ายาลาค่าแรงไม่มีไม่มีค่าปุย๋ยไม่มี เฉพาะค่ายาหมดไปสามหมื่นค่าปุ๋ยกับค่าแรงไม่ได้คิดขาดทุนไม่รอดเลยไม่รอดแล้วทํายังไงถึงมาปรับเปลี่ยนเมื่อมาเจอพี่แหวนมันก็มถูกวะถูกวะหรือมันนาจะดีกว่าถูกกว่าดีกว่านาจะดีกว่าเหตุผลที่เราเปลี่ยนใจมาใช้สามเกลือเพราะตอนนั้นตอนมันเริ่มเป็นรูก้าตึนหัวใจเสี่ยงใหญ่เคมีมันจะลามอ๋อพี่แหวนมาบอกเขาบอกว่าถ้าใช้เคมีมันจะลามหนักใช่ไหมครับอ๋อ เราอพอเจอแล้วเนี่ยเรากล้าตัดสินใจไงครับถึงมายอมใช้สามกันลไอ้นุ้ไอ้ที่ได้มาสามมืนมันไม่มีต่างไปเลยเลยถ้าว่าไปเอายาไม่ต้องเป็นเงินมื่นละลถ้าจะเอามาใชา้ตือนนี้มันถูกว่าอ๋อไอ้นี้ถูกว่าเลยมันจชได้ยาวกว่าอไอน้ 5, นี้ห้าพันนี่จะได้ส่งรามเดือนแต่นุ้ห้าพันจะได้เดือนเดียวกันหมดเลยอ๋อนี่เราพูดเรื่องต้นทุนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแต่ก่อนจะถึงว่ามันลดถึงขนาดที่เรียกว่า เพราะว่ามันไม่ได้อะไรมาเลยจากการใช้เคมีเหลือสามหมื่นก็เป็นเป็นยาฆ่าลานะครับยาฆ่าโรคเน่าคอดินซะสุดท้ายตัดสินใจว่าเอาละใช้สามเกลือแล้วตอนนั้นนะครับมันมีต้นมันเป็นยังไงบ้างครับตอนที่เราตัดสินใจแล้วว่าเอาสามเกลือเนี่ยต้นมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย้ตอนมีอาการคล้ายตอนมันเดิมเนี่ยแบบตอนหลังมันมันคล้ายละไตั้งแต่ยิงใาเนาะมันมันจะคาวนาข้นกันอยู่นะช่วงสิ้นปีตั้งแต่ยิงฉายมันก็ยิงลาม ต้องต้องแต่กิงออกตึองจะไปเอาอยาธรรมดามันแพงกว่าต้องจะเอานี้มันถูกว่าก็หมายความว่าถ้าเรามันเป็นเรื่องที่ชื้นถูกไหมครับที่โรคมันก็จะต้องลุมเร้าอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราไปเอาอยาเคมีมาอีกมันก็ซ้ําก็ต้องซ้ํามันอีกทําให้ต้นมันจะตายไปเลยแต่ขนาดที่ว่าขนาดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เตรียมตัวจะตายอยู่แล้วตายไปทั้งหมดกี่ต้นครับประมาณสิบต้นโอ้ สิบต้นนี่โรคเน่าคอดินโดยเฉพาะเลยประมาณนั้นเพราะดูตามรอยแผลต่างๆนี่ถึงขั้นที่เรียกกันว่าอันตรายมากเลยพี่ตัดสินใจแล้วเอามาใช้ตอนนั้นมาใช้เนี่ยในการปรับสภา,ภาพเพราะเรามันชื้นด้วยถูกไหมครับครับอยู่ใกล้ป่าด้วยที่ผมเห็นนี่นะฮะอยู่ใกล้ป่าด้วยเราเอามาใช้นั้นเราใช้ยังไงครับสามเกเลือถูกเจ็ดวันชิดชีดถูกเจ็ดวันใช้คู่หูอ่าใช้คู่นี้อาตาัตราส่วนยังไงครับหนึ่งซองหนึ่งพันลิตร หนึ่งปองอ๋อหนึ่งซองหนึ่งชุดอ่าหนึ่งชุดหน,หนึ่งพันลิตรหนึ่งพันลิตรแล้วเราทํำยังไงก่อนครับในการที่เพื่อจะยับยั้งกระบวนการของพวกเชื้อโรคต่างๆอันนี้ก็ปกติสำหรบราต้นแล้วก็ค่อยชีดเลยอ๋อราต้นด้วยไม่ไอ้แต่แต่แตงกิ้งไฮเปรงตัดแ,แต่งกิ้งก่อนอ่าแล้วก็ชีดตัวนี้ช่วยเลยชีดตัวนี้ช่วยเลยนะครับอ้โหใหญ่มันอับแต่มันอับกว่ามันจะรำ ทำไมโปร่งก่อนให้มันโปร่งซะก่อนแล้วก็ชีดถ้ามันอับแล้วมันมีฝนตกอย่างนี้มันก็จะขยายเชื้อไปโอ้โหอันนี้ก็วัยขึ้นเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งตลอดเวลาเลยตลอดเวลาตลอดมาจนถึงนาวันนี้เลยได้อย่างช่วงประมาณเดือนที่ยี่สิบวันที่่านมาถึว่าห้างเป็นสิบวันกลางมันจะใกล้ตัดเลยอ๋อใกล้ตัดก็ค่อยค่อยสิบวันครอ่าเือใหะอ๋อเอาละครใช้หญิงกรเียดได้ไหมใช่ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่า ใช้ต้นละเท่าไหร่ครับในการบำรุงดูแลรักษาดินผมไส้กครั้งละโลครึ่งแต่ผอมไส้เรื่อยกี่วันครั้งครับโลครึ่งประมาณยี่สิบวันครยี่สิบวันครั้งโลครึ่งน,นะครับหญิงกเกษตรใช้มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดที่พี่เริ่มเข้ามาใช้กลางปีหกหกอ๋อกลางปีหกหกพี่เริ่มใช้ตั้งแต่กลางปีหกหกมาเรื่อยอใช่ไหมครับกลางปีหกหกก็ประมาณสัก ประมาณเนี้ยสิหนึ่งปีประมาณมิถุนาอะไรเนี้ยนะครับอันนี้ก็ครบมาหนึ่งปีแล้วสิครับ,<ป>รบพอที่เราดูแลรักษามาะพี่เจ็ดวันครั้ง่ะพี่ฉีดไปกี่ครั้งพี่เห็นว่ามันโรคมันลดลงอะไรมันดีขึ้นบอกผมหน่อยเถอะครับที่มาสอรอไปเลยด้วยเลยบอกบ่บบบบายสบซ้เลยใบย,ยัางไม่ตกใบยอย่างกลาง<อ>แต่ว่าันจริงใบจะสลัดน่ใบยอย่างกลางกรุงรานใบย้ำใบสีนี่ยังใบอย่างดิงเลยอย่างดีเดียวพ่นไปแค่สองครั้งอ่า เห็นความเปลี่ยนแปลงคือใบเนี่ยไม่มันปรุงอาหารอยู่ตลอดปรุงอาหารตลอดใบไม่สลดไม่ตกลงมาไม่ตกแล้วอะไรอีกครับนอกจากว่าที่เห็นพอพอที่เราเห็นนี่ต้นต้น,ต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 นมันแผลเผออะไรมันเป็นยังไงบ้างครับพี่มันเริ่มแห้งลงมันเริ่มเบา, oh. า,าเอ๋อแต่เดี๋ยว oh. ม, oh. มันจะลามเอื้อมันจะเดิมหยุดแล้วก็แงกลับมาอ๋อมันจะลามเอื้อดเนี่ยนะครับก็คือลามไปทั้งหมดนะมันก็เล่ยๆจะวางกันเรื่อยๆแต่่าชิ้นนี่มันจะหยุดชะลอครับ ไม่ลาม,มากขึ้นแผลไม่ขยายะนะครับแผลไม่ขยายชะลอแผลลงใบดูดีขึ้นลําต้นดูเกลียงเกลียงขึ้นอ๋อครับพอลําต้นเกลียงขึ้นนะครับใบดูที่เรียกกันว่านะครับสดชื่นขึ้นอแล้วก็แผลเผลอนั้นก็ไม่เกิดการขยายะนะครับพอหลังจากนั้นครับตอนที่มันเป็นดอกแล้วครับพี่มันผิดกับตอนที่เราใช้เคมียังไงดอกมันออกเยอะไหมออกเต็มเลยออกเต็มมาเลยนี่นี่เดี๋ยวผ่าบใบยอดมันเดินถึงมันผมเอามาอยู่ จึงมเลยมันรวงเอามันก็ล่วงไปตามธรรมชาติของมันเต็มแล้วออกเต็มครับแต่ตอนติดลูกเราเป็นยังไงบ้างโอ้ยิ้มเลยยิ้มเลยตอนลูกเล็กๆนะเราไปเราเรายิ้มเพราะอะไรครับว่าเห็นลูกเล็กๆอ่ะมันทรงอ่ะมันได้ทรงตึงวินลั้วอะไรมันสมบูรณ์มัดเลยครับอ่าขั้วก็สมบูรณ์สมบูรณ์ลูกก็ได้ทรงอ่าแล้วมันมีอะไรอีกครับที่เห็นชัดเจนมัน มันช่วยเนยมองด้วยสายตาผมมันมันมันทุกใจอ่ะมันช่วยเนี่ยครับคือมันหมดแล้วนะการมาช่วยเนี่ยคือมันใครมาห้ก็ใครก็ชอบอ่ะชอบนะอ่าคนที่พลาดมาให้ก็ทชอบใจกขชอบถ้าทึ่งไหมครับว่าที่มันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เขาแปลกใจไหมว่าต้นมันโสมมันขนาดจะตายอยู่ไม่ตายเนี่ยจึงมันพลาดไอชวงที่พลาดมาติดนาเลงจึงขอไม่เชื่อเพราะมจะอยู่ได้จึงมีรูปนี้อ๋อไม่เชื่อเราด้วยว่ามันจะอยู่ได้แต่ติดนาเลง เขาเขาไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะเขาอยู่พื้นที่นี้โดยปกติในพื้นที่นี้เขาใช้เคมีกันเยอะไหมครับทุกเจ้าทุกเจ้าเลยทาไมถึงกล้าเปลี่ยนแปลงล่ะครับเอต้นทุนนะต้นทุนรับเดีว่วมันเราชีดยังไงก็ได้ไม่ชีดช่วงเช้าเที่ยงเย็นมันมันจะมีแสงมีอะไรกินต่โน้นใจนี้ชิดตกคนแป๊บเดียวเรียบร้อยจบลงทุนไปวันนั้นครึ่งวันนั้นจบแหละขายเรงก็หมดไปเลยมันไม่ได้คืนมาไนอ๋อไอ้นั่นต้องใช้เวลาทั้งวันเลยไอ้นมำตรงใช่ไหมครับแต่อันนี้เจ็ดวัน ถูกไหมครับแล้วก็ที่สําคัญคือมันไม่ไม่ไม่ไมเปลืองแรงไม่เปลืองแรงมากในการที่ใช้แล้วก็เพราะว่ามันใช้พ่นอย่างเดียวถูกไหมครับเอาละครับพอมาถึงตรงนี้มาเห็นความสดชื่นแล้วดอกเยอะติดลูกสวยงามตอนเนี้ยเห็นว่าจะตัดแล้วนี่มันมันจะตัดแล้วเนี่ยลูกมันมีลักษณะที่พอใจอย่างไรในลักษณะที่ชาวสวนเนี่ยภูมิใจมากเธอบรรทผ่านป่า ่านเพราะอะไรครับได้ทรงได้ทรงอมันขนาดขนาดออะไรครับมันได้ทรงได้ขนาดแต่ตลาดก็ต้องการเน้ได้ทรงได้ขนาดได้น้ําหนักอน้ําหนักที่เราพอใจเลยใช่แล้วก็ขนาดนี้ก้านเก้นอะไรมันความแข็งแรงครับเพราะปลูกอยู่ในหุบอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันมีเรื่องลมมีเรื่องอะไรที่เรื่องความเหนียวของขั้วของอะไรเนี่ยดีไหมครับดีเมื่อวานมาเมื่อวันลงก็มามากริงรุดแต่ว่าลุกไม่เป็นไรเอาแล้วไหครับ นี่ยืนยันจากปากพิธทันนะครับว่าเมื่อวานก็เพิ่งมายังไม่เอากิงงกิ่งๆๆนะครับแต่กิ่งหลุดแต่ลูกไม่หลุดไม่หลุดลูกไม่เป็นไรก็หมายความว่าขั้วเหนียวใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะพอใช้ได้อย่างนี้ครับขนาดเนี้ยมองด้วยสายตาเนี่ยครับตอนนี้เหลือกี่ต้นนะครับประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบต้นตายไปสิบต้นโถทั้งไม่รู้จักกันก่อนพี่แวนว่าถูกไหมครับถ้ารู้จักเราก่อนเนี่ยป่านนี้ไอเจ็ดไอสิบต้นนั้นก็คงจะ เพิ่มผลผลิตค,คดาดด้วยสายตาพี่ทันครับกี่ตันก,กี่กิโลกันครับเนี่ยประมาณสามตันสามตันนะนี่ก็แทบจะพูดกันง่ายว่าพี่ทันครับในฐานะที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเนี้ยพี่ทันอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องที่อยู่ในละแวกเนี้ยโดยเฉพาะในกรุงชิงของเราเนี่ยนะครับตำบลกรุงชิงของเราเนี่ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องที่นพิตําซึ่งใช้เคมีกันอย่างหนัก แล้วก็มีอาการต้นป่วยแบบเราก็เยอะถูกไหมครับเยอะพี่ทันช่วยบอกเถอครับว่าสามเกลือเนี่ยมันช่วยในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถจากคนที่นะครับได้เฉพาะค่ายานะครับค่าแรงไม่ได้ค่าผลผลิตไม่ได้แต่วันนี้เห็นแล้วสามตันมาเห็นเห็นบอกพี่น้องด้วยครับว่ามันเป็นอย่างไรครับเอาอสันส้นๆไม่ต้องเชื่อเพมให้มาแรอย่างเดียวให้มาแลงเปนแรงเลยไม่ต้องเชื่อแต่มาตึงแปลงกว่าดีกว่าปูดไปแค่นั้น โอ้โหท่านเทียวแล้วครับผมเนี่ยคนลูกแทนนะครับความจริงใจที่ออกจากปากพี่ทันนะครับก็บอกว่ามาแล้วเองมาดูเอาเองเห็นเองรู้เองไม่ต้องพูดกันมากพี่แวนครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ทันมาโดยตลอดพี่แวนอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่อยู่ในละแวกนี้นะครับหรือว่าคนทั่วไปบุคคลทั่วไปที่เพิ่งมาทําการเกษตรและกําลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อมาปรับปรุงคุณภาพของผลผล,ผลิตมันเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ที่สําคัญก็คือว่าเปลี่ยนจากเคมีนะครับค่อยๆลดทอนลงแล้วมาใช้สามเกลือเลียนเช่นครับครับก็ก็ผมก็ขอให้กเกษตรกรนะครับไปในการทําทุเรียนแบบยั่งยืนเราก็คํานึงถึงต้น,ต,นต้นทุนเป็นหลักก่อนนะครับนะครับซึ่งสามเกลือของของ,ของเกษตรกรที่ใช้กันอยู่นะปัจจุบันนี้ก็แพร่หลายแล้วครับซึ่งจะช่วยนะครับรเกษตรกรให้ มีรายได้มีต้นทุเรียนที่ที่ลงทุนน้อยได้ผลผลิตเยอะแล้วก็พูดได้ให้อาจารย์ว่าทุเรียน7 0 70ต้นนะครับอายุเกาปีก็พิจิตเดินล้านได้ด้วย3เกลือบเปเนครับโอ้โหท่านนี้ก็แล้วครับไม่ต้องมีการสรุปครับเพราะว่าการสรุปนั้นเป็นบทบาทของเจ้าของสวนเองว่าจะสรุปกับชีวิตการเกษตรกรอย่างไรในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตสรุปอย่างไรเพื่อให้ตัวเองนั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาเบียดเบียนต้นพันธุ์ของเราทุเรียนของเรานะครับเพราะหมายความว่าเงินทองที่แต่ละปีของท่านลดทอนลงไปนั้นเพราะว่าการตัดสินใจของเราเองวันนี้นะครับทั้งพี่ทันและพี่แวนต้องขอขอบคุณมากครับที่ได้ให้ความรู้นะครับเป็นวิทยาทานแก่เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าทางด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปติดตามผลการทํางานของ3ามเกลือต่อไปเพื่อจะบอกท่านว่าลดต้นทุนได้จริงครับเพิ่ผมผลผลิตได้จริงที่สําคัญครับ หัวใจของเกษตรกรจะได้เต้นไปพร้อมๆกันกับความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับวัวแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ยั้ย